เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมเรามีงานใหญ่เลยนะครับเป็นงานรับเหมานะครับผมทำถนนนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิกทางก่อนเลยนะครับไปบุกเบิกถนนนะครับผม นี่ครับก็จะย้ายรถไถไปนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องย้ายไปไกลมากเลยนะครับ ใช้เทรลเลอร์ครับผมมา2คันนะครับกับเสี่ยปาล์มนะครับผมนี่เลย อันนี้รถเสี่ยปาล์มนะเป็น New Holland ครับผมวันนี้เรามาขับเป็นคูโบต้านะครับคันด้านหลังนะครับนี่เลยเป็น L5018 SP นะครับ จอดฟอร์ดไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะ <laughs> นี่ครับฟอร์ดก็ใช้งานติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะครับผมนี่ก็เดี๋ยวพักบ้างครับ นี่โอเค นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีหลายๆ EP ต่อกันอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปทำถนนนะมันต้องทำหลายขั้นตอนหลายอย่างนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราย้ายรถไปที่หน้างานก่อนเลยนะครับผม มาโอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางครับ ก็ คุณศักดิ์ชัยนำเลยครับผมคุณศักดิ์ชัย นะฮะวันนี้มากับคุณศักดิ์ชัยนะครับ เสี่ยปาล์มนะครับเสี่ยปาล์มแล้วมุมกล้องผมทำไมมีหลายมุมกล้องอย่างเลยวะ Let's go ครับผม ไปวันนี้มากับ Trailer S700 นะครับ12ล้อครับ มุมกล้องพี่มันเพี้ยนว่ะ <laughs> โอเคได้แล้ว
มันซูมมากเลยเวลาซูมเข้าหารถไถอะ
โอ้รถไม่ดีอะดิ มันเหมือนรถเราอะรถเราไม่มีซูมอะเห็นไหม โอ้โห ไปไม่รอเลยฟูโซนะครับ อยากขับแท่นเตี้ยว่ะแท่นเตี้ย12ล้อ S700 อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้วิธีปรับล้อไง <laughs> แล้วรถคันนี้แบบทำไม่เป็นนะครับหาล้อไม่เจอไม่รู้ว่าล้อมันอยู่ส่วนไหนนะ ไปแล้วครับฟอร์ดนะฮะวันนี้เอาผานไถนะครับเป็นผานบุกเบิกนะครับผมแล้วก็ผานดันนะครับเป็นผานบุกเบิกเหมือนกันนะ พร้อมลุยครับ L50 วันนี้ครับจะไป พิชิตป่าครับผม
ใช่ครับ
วันนี้รถไถฟอร์ดจอดไว้ก่อนนะครับ รถไถฟอร์ด พักรถไถฟอร์ดไว้บ้างครับ ที่แรกว่าจะเอารถไถแหละรถไถฟอร์ดแหละมานะครับ
มันไม่ work เท่าไหร่ครับผม
ใช่ครับมันไม่ work ครับ เอาคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ คันนี้แบบตั้งแต่ ได้คันนี้มานี่ก็คือแบบลากแต่รถเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ลากแต่รถเกี่ยวข้าวอะไรอย่างงี้นะครับผม เดี๋ยวจะเอาไปแต่งใหม่อยู่นะครับ คันนี้มีคนซื้อยกไปแล้วคันนี้ ไปไปไป นะครับโอ้โหขึ้นเขาครับผมขึ้นเขาขึ้นเขาเอาฟุโซขึ้นเขาไม่รอดโอ้ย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 ไหวปะน่ะไหวปะน่ะ
ไม่รถไถจะตกไม่ใช่อะไรอ่ะ
เอา <laughs> โอ้ตายแล้วไม่รัดไว้อ่ะ
กันไม่ได้
รัดไว้หน่อยดิลูกพี่ รถไถจะตกอ่ะโอ้ตายแล้ว รถไถไม่มีรถไถไม่ดีอะดิ <laughs> หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวงอนนะเดี๋ยวงอนนะครับเดี๋ยวขับรถชนต้นไม้นี่แบบโอ้ยุ่งอีกเลยนะฮะ ไหวปะน่ะรถไถจะหล่นแล้วไอ้ปาล์ม รถไถเองอ่ะ
ไม่หลน
อย่าว่าแต่รถไถเองแล้วรถไถพี่ก็เหมือนกันดิ
รถไม่ดีหรือเปล่า
ครับ
<laughs>
ไปฮะ วันนี้เข้าป่าฝ่าดงอีกแล้วครับบุกเบิกทางใหม่ครับมันจะเป็นทางต่อนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นถนนตรงขวามือไหม
เอ้ย
ที่ลงเขาไปอ่ะ เอา
<laughs> ชนทำไมนี่
อะไรยังไม่ได้ชนเลย
ไอ้ชนไหนเมื่อกี้ชนเต็มๆเลย
เอาเหรอ ขอโทษครับมัวแต่ดูไอ้นี่อยู่
รถไถลอยลอยเลยอะ
โอ้ทางไม่ดีว่ะเดี๋ยวตั้งใจขับรถก่อน เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว <laughs> ไปแล้วลงไปแล้วนี่ว่าจะทำถนนนะครับนี่ให้มันต่อทางกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ถนนเส้นนี้นี่หว่าเส้นนู้น ไปฮะ โอเคนี่ เทรลเลอร์เรานะครับผม S700 สวยๆ เสือปาล์มน่าจะถึงหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวถมดินข้ามคลองครับคลิปนี้ก็จะเป็นการแบบเบิกทางก่อน คลิปหน้าถมดินแล้วก็ดันอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ากี่คลิปจะเสร็จนะ อะไรนี่ อ๋อทำที่ลง โอ้ทำไมไม่เอาบันไดลงล่ะอ๋อไม่มีบันไดนี่หว่า
รถขนแมคโครครับผม
ของผมก็ขนได้เนี่ย ขนได้หมดเลยอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะปาล์มตรงนี้เหรอใช่เหรอผิดที่หรือเปล่า
ไปก่อนนะไปก่อน ไม่ที่ลงผมอยู่ตรงนี้
อ๋ อที่ลงที่ลง โทษทีโทษที เดี๋ยวเราไปลงด้านหน้าแล้วกันนะครับ ลงด้านหน้าครับขึ้นเขาครับผมนี่เราจะมาทำถนนตรงนี้ครับทางก็แบบไม่ค่อยดีหรอก ไปจอดไหนดีอ่ะ
ผมเปิดเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลยทำเลย หาที่จอดก่อนไม่มีที่จอดว่ะมันอยู่บนเขาเว้ย รถไถแม่งไหลแล้ว เอามาได้ลงด่วนๆเลย โอ้ยรถไถแม่งจะลงเองแล้ว ดับเครื่องเลยแล้วกันนะครับดึงเบรกมือ รถไถแม่งไหลลงเองเว้ยปาล์ม เย่มาแล้วครับ
รถไม่ดีหรือเปล่า
ไม่พี่ใส่เกียร์ว่างไว้ไงให้มันแบบไหลลงเองไงระบบ automatic อะไรเงี้ย autopilot กดเลยกดตัว Y ใช่ไหม เบิกโอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ ดันครับผม อ้าวปาทำไมรถพี่ดันไปไม่ได้วะ
ฮะ
ทำไมรถพี่ดันไม่ได้อะ มันอยู่หมวดไหนวะ
ตกน้ำแล้ว
ปาทำให้หน่อย รถพี่ดันไม่ได้วะ อ๋อนี่ดันได้ละดันได้ละ แต่ทำไมมันอยู่อย่างงี้วะ
ไหนอะ
ดันได้ละโอเค กำลังไปครับลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันเร่งค้าง
ได้ไหม
ดันยากแท้ ดัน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 เปิดทางครับเปิดทาง <laughs> อยู่มีกันอยู่2คันนะครับยังจะชนกันอยู่นะฮะ
เดี๋ยวพี่ไม่จัดการเลยฝั่งนี้เดี๋ยวไปฝั่งนั้นก่อน
เสียงท่อนี่แบบลั่นมากเลยครับ อันนี้นะ เฮ้ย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 รถไหล อยู่บนเขาครับผม อันนี้ต้องปรับพื้นที่ด้วยนะเนี่ยเอาดินมาถมด้วย
ใช่ ต้องถม
ต้องถมอ่ะ ไปเลยครับเดี๋ยวมีการดันขึ้นไปด้วยนะครับ เราต้องดันขึ้นไปด้วยอ่ะ
เรียบร้อยติดแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วรถติดครับผม โอ้ยติดฐานมารถไหลลงนะครับ
ช่วยไหม
ขึ้นได้ยัง มา ดัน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 ด้านหน้านะ เอาด้านหน้าครับ โอเค thank you หลายๆครับผม โอ้ยโอเค เขาจะทำทางเชื่อมครับผมตรงนี้นะ ทำทางเชื่อมครับ ทำบนเขาก็จะลำบากนิดนึงนะท้าทายดีครับ เห็นไหมพุ่งลงไปแล้ว ตีแล้วปั๊บ <laughs> เดี๋ยวพี่ต้องไปถอดผานไว้แล้วว่ะ ปั๊บช่วยหน่อย ล้อมันลอยล้อมันลอยมันค้ำกันอยู่
ไหนไหน อยู่ไหนอะ
ใช่ล้อมันลอยอ่ะ อ๋อ
ผมปรับมุกต้องเป็น ติดอีกแล้วไหม
ติด
ไปหนึ่งผมก็ติดเหมือนกันนี่
รถโอ้รู้งี้เอารถไถฟอร์ดมาดีกว่า ติดเฉยอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ต้อง โอ้ย
ดันได้ไหม
เออ
เอาผานขึ้นไปเก็บก่อนก็ได้พี่ไหม
นี่คือวิธีพี่นี่ เอาผานขึ้นไปเก็บก่อนนะครับ ไม่อยากจะคิดเลยเวลามาถมดินนี่ ไม่ไงท้องก็คว่ำอ่ะมีอยู่สองอย่างอ่ะ โอ้เอาจริงเวียนหัวนะเนี่ย เอาผานฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ปาล์มเวียนหัวมากเลย ต้องถมดินก่อนอ่ะอันดับแรกครับ ต้นไม้บางต้นมันก็ดันไม่ได้นะปาล์ม
ไม่พี่ไม่ดันไม่ถึงฐานมัน ค้ำอยู่
เชื่อมยังนี่เชื่อมด้านบนยัง เชื่อมแล้ว
เชื่อมแล้วครับ
โอเคแล้วเราจะวิ่งมาเทดินฝั่งนี้ได้ไหม เนี่ย
ก็ต้องถมจากฝั่งนี้ไปก่อนอ่ะ
ผมจับ เอาเหรอ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมเอารถไถฟอร์ดดีกว่ามาดันนะครับ นี่มันเป็นทางเชื่อมเห็นไหมเนี่ยลงจากตรงนี้มาใช่ไหม แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ข้ามไปถนนฝั่งนู้นได้ครับแต่ว่ามันติดคลองไงติดคลองกับติดป่าอยู่ เราก็เลยแบบ จะมาถมให้นะครับตรงนี้ต้องถมเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ เพราะมันเยอะมากเลยครับ ฟ้าบนี่โอ้โห
เดี๋ยวดันที่ไอ้เตรียมที่เทหินลูกรังก่อน
เทไว้เหรอ
ก็รถพ่วงมาลงไม่ได้
ต้องเอารถอะไรอ่ะรถแมคโครตักไปเหรอ ด้วยยังไง
ใช่ค่อยตักทอยกับไอ้6 ล้อ10 ล้อ
ไอ้เราเอาหกล้อวิ่งไม่ได้เหรอ หกล้อวิ่งถมอ่ะ
ได้ได้
สุดอีหลีครับผม
พอไหมวะจะตีลูกรังนั้นเนี่ย
พออยู่เยอะอยู่นะนี่ เดี๋ยวไปทำที่แบบจอดรถไว้ก่อนตอนนี้มันสกปรกมากเลยมันรกไม่ใช่สกปรก ทางไม่เสมอนี่หว่าว่าอยู่ <laughs> ทำที่จอดรถครับตรงนี้
ช่วยด้วยครับ
ฮะ อะไรปาล์ม
ไม่
ฮะ <laughs> รถไถ
ช่วยด้วยครับ
ปีนท้องว่ะ รถไถพลิก
จอดเฉยๆก่อนนะ
นี่ ฮะ
มาช่วยหน่อยครับ <laughs>
เอาให้ช่วยจริงเหรอเนี่ย ไหนอยู่ไหน กำลังไป ติดจริงเหรอนะ
จริง ขยับไม่ได้
ยังไงวะ
เดี๋ยวมันคว่ำ
เดี๋ ยวไปนี่ให้ เดี๋ยวไปดันให้กำลังไป
เฮ้ยพี่มันก็ดันไม่ได้นี่หว่า ดันยังไงวะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู
เออ ความจริงนะนี่
<laughs> ไปคว่ำผมไม่ได้คว่ำง่ายขนาดนั้น เดี๋ยวไปดันให้ด้านหน้าแป๊บนึง
เรียบร้อยแล้วทุกคน
<laughs> ติดอยู่ติดอยู่ เยอะติด
ได้อยู่ได้อยู่
เอ็งถอยอ่ะเอ็งถอยหลังไปได้ไหม ดันผ่านดีกว่าเดี๋ยวไปดันผ่านดีกว่า ผ่านรถพี่มันต่ำเว้ยมันเป็นรถไถเล็ก ดูดิ ติดเฉยว่ะ
ช่วยมาดันผ่านหน้าได้ไหม
ดันไม่ได้เข้าไม่ได้ตรงนั้น ดันตรงนี้ได้อยู่มั้ง
จอดโอเคจอดไว้นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอาแมคโครมา
งัดเลย โอเคติดแล้ว เอาจริงขับรถในเกมนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่ติดหน้าติดหลังอยู่ อ่ะได้แล้วนะ ไอ้รถไถคันนี้พี่จำไว้เลยว่ามันไม่เหมาะสำหรับเอามาแบบขึ้นเขา
ข้างไหนอ่ะ
เนี่ยแหละไถเล็กพี่นี่ ฐานมันต่ำไง ฐานมันขึ้นได้แค่นี้อ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ครับเราก็เบิกทางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเหลือแค่มาถมดินแล้วก็มาดันนะครับผมเอาไว้ติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปครับ